สวัสดีค่ะ ครัววิชณีย์ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเมนูสละทรงเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีสละ ส่วนสละแล้วก็จะปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า เกลือป่น แบะแซ พริกป่น สำหรับโรยหน้านะคะ ก็จะมีกุ้งแห้งคั่ว ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็ถั่วลิสงคั่วนำมาตำให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากน้ำราดสละทรงเครื่องกันก่อนนะคะ แล้วก็นำน้ำตาลปี๊บเทใส่กระทะเลยค่ะ ยังไม่ต้องเปิดเตานะคะ ต่อไปตามด้วยน้ำเปล่า แบะแซ เกลือป่น แล้วเราก็เปิดเตาเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เคี่ยวจนส่วนผสมละลายเข้าด้วยกัน พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเคี่ยวต่อจนเหนียวค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอเราเคี่ยวมาสักพักนะคะ สีก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นแบบนี้แล้วค่ะ เราจะเคี่ยวต่ออีกสักครู่นะคะ พอเราเคี่ยวมาสักพักนะคะ ก็จะเริ่มเหนียวแบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นปิดเตาได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปทำสละทรงเครื่องกันเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วลิสงคั่วบดนะคะ ตักใส่น้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ตักใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปตามด้วยกุ้งแห้งที่เราคั่วไว้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเราคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะมาราดบนสละที่เราเตรียมไว้เลยค่ะแล้วก็ตักราดลงไปเลยค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ พอราดเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วบดที่เราตำไว้ลงไปเลยค่ะ โรยตามชอบได้เลยนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งคั่ว แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเมนูสละทรงเครื่องก็เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็ยังอร่อยด้วยค่ะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อคลิปของเรามาใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ